Mazda CX-8 นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้ อ่าครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลขนาด ห้าสิบ มิลมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ ตัวบอลเมาส์นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถนะครับ ชุดปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟเจ็ดพินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟผ่าหมากถึงหมดนะครับ ไปดูใกล้ๆอีกทีนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ CX-8 โอเคเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมตัว Mazda CX-8 ตัวใหม่ ขอบคุณครับ